นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับพร้อมกับภรรยาครับได้ไปเข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบเหตุรถบัสมหาวิทยาลัยบูรพาที่ชนท้ายกันนะครับบริเวณด่านเก็บเงินกระทั่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพานายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีพร้อมภรรยาคุณสิริรดาคุณปลื้ม ได้เข้าเยี่ยมและก็ให้กำลังใจผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถบัสมหาวิทยาลัยบูรพาชนท้ายนะครับที่ด่านเก็บเงินบางพระพื้นที่ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ในเหตุการณ์นั้นนะครับก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 41 รายโดยแยกเป็นนักศึกษาหญิง 36 รายนักศึกษาชาย 5 รายได้รับบาดเจ็บตามร่างกายเจ้าที่กู้ภัยครับรีบเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นคนเจ็บทั้งหมดก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาซึ่งในวันนี้ก็มีทางด้านของนายแพทย์ออมทรัพย์พิกุลนีผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาให้การต้อนรับนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาครับได้การดูแลรักษาผู้บาดเจ็บทั้งสิ้น 41 ราย ซึ่งตลอดระยะการรักษาผู้ที่รับบาดเจ็บก็มีอาการโดยรวมเนี่ยดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งอันนี้เหลือเพียง1รายเท่านั้นครับที่คาดว่าจะรักษาหายได้ในเร็ววันนี้